เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดหน้าโคมกัน โคมตัวนี้เป็นสลิมรุ่นใหม่ ไม่ได้มีกิฟต์ให้เปิดได้ง่ายๆทุกอย่างใช้ ตัวหกเหลี่ยมในการไข นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาโคมตัวนี้เพื่อดูแบตเตอรี่ด้านใน ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการ ถอดฝาโคมกันนะครับโดยการ ใช้ตัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เพื่อไขน็อตตัวเล็กๆนะครับที่มันล็อกฝาโคมอยู่ น็อตตัวเท่านี้นะครับ ล็อกฝาโคมอยู่ถอดออกทุกตัวนะครับเพื่อเปิดฝาโคมแล้วเราเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตามกัน ตอนนี้นะครับเราก็ ถอดน็อตออกหมดทุกตัวแล้ว เราก็จะทำการเปิดหน้าโคมออกนะครับ ตอนนี้ผมเปิด หน้าโคมออกนะครับก็จะเห็นว่า ด้านในมีแบตเตอรี่อยู่ นะครับอ่ะ เปิดแบบนี้ลูกค้าจะได้เห็น อ่าเห็นไหมครับ ด้านในมีแบตเตอรี่อยู่ หกก้อนนะครับเราก็ สามารถ ถอดแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนได้ เมื่อแบตเตอรี่เสื่อมนะครับวิธีการถอดเราก็ถอดน็อต สองตัวที่ตัวยึดแบตเตอรี่ออกนะครับแล้วก็ตัดสายดำแดง ไปให้ ร้านทำแบตเตอรี่มาให้ใหม่หรือซื้อแบตเตอรี่สำรองมาใส่ นะครับแล้วก็ นำสายสีดำสีแดงมาพันเหมือนเดิม ก็ปิดโคมใช้งานได้ตามปกติ นะครับ อันนี้เป็นโคมรุ่นสลิม นะครับสามร้อยวัตต์ นะครับให้ดูชัดๆนะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับเวลาปิดปิดให้แน่นนะครับ มันมียางกันน้ำอยู่รอบๆนี้ ไขน็อตพอตึงมือ ไขแรงเดี๋ยวโคมมันเสียหายได้นะครับ นะครับเมื่อเราจะ ปิดโคมเข้าที่เดิม เราก็ ใส่ด้านหน้าให้ตรงล็อกนะครับ เช็คดูว่าลงล็อกหมดทุกจุดแล้วยัง ถ้าลงล็อกหมดทุกจุดแล้วก็ ใส่น็อต เข้าตามจุดให้เรียบร้อย แล้วก็ไขให้แน่นนะครับ เพื่อกันน้ำเข้า เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเปิดหน้าโคมเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนในอนาคต ถ้าเราใช้ไปแล้ว สอง ปี สาม ปีแบตเตอรี่เริ่มเสื่อม ณ ตอนนั้นก็จะสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่กันได้นะครับ โดยใช้วิธีการที่ทางร้านแนะนำเอาไว้ นะครับ ดังนั้นลูกค้าที่สนใจโคม โซลาร์เซลล์รุ่น เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ ก็ ติดต่อทางร้านได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตามที่เบอร์ท้ายคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ